สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้สิพามาเลาะทุ่งนาพี่น้อง ลงไปเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำซะก่อน ว่าเป็นจั่งใด มันสิพอเกี่ยวแล้วบ่ หรือว่ามันยังเขียวอยู่ วันนี้ลงพามาเลาะทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง มาเบิ่งข้าวซะก่อน หลังจากมันออกฮวงแล้ว มันสิพอเกี่ยวหรือยังพี่น้อง พอเกี่ยวหรือยังก็ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เลย พาลงมานะครับยามมื้อแลงสิค่ำๆจักหน่อย ประมาณ ห้าโมง ห้าโมงเศษๆพี่น้อง หรือว่า สิบเจ็ดนาฬิกาเศษๆ <coughs> เนาะ มาเลาะทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละพี่น้อง ชีวิตเกษตรกรชีวิตชาวไร่ชาวนา บ่ต้องอิหยังมากมายเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกัน อันนี้ฮั้วสวนนี่ก็บ่ทันได้ถางพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยต้องสิลงมาถาง ให้มันอันนั้นซะก่อนพี่น้อง นะครับ ต้องสิลงมาถางมัน ถางป่ายูคาเนาะพี่น้องเนาะปลูกป่ายูคาไว้ แล้วจังสิลงมาถางเนาะพี่น้องเนาะ ลงมาถางมาตัดมัน ผ่ามันลงมา ลงมาทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องยามมันแลงค่ำๆค่ำๆ ตะเว็น ค่อยค่ำต่ำลงมาเนาะพี่น้อง โอ้ย หมูลงมา ลงมา เขามือเนาะลงมาพาเขา หมุนหมดเลย เป็นฟอร์ดอุลูดอุลูดมาพี่น้อง หมูมันลงมาพา ดื้อหลายก็ไปซะพี่น้อง เขากำลังเหลือง นะครับ กำลังเหลืองใบวี บ่ทันได้พอเกี่ยวพี่น้องเอ้ย ล่มแน่ก็มี นะครับ เขากำลังเหลืองแล้วถ้าถ้ารถเกี่ยวนะพอดีพี่น้องซ้ำนี่ ถ้าใส่รถเกี่ยวนะมันจะพอดีซ้ำนี่พี่น้อง นี่ใส่คนเกี่ยว จักหน่อยก็มาเกี่ยวแหละพี่น้องเนาะนะครับอีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง นะครับ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็คือสิได้เกี่ยวอยู่ดอกพี่น้อง อาทิตย์หนึ่ง เต็มเต็ม ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ ยามนี้เลี้ยวลงทุ่งนาเหลืองนะครับ เขาเหลืองอลามเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอด ข้าวเหลืองอร่ามเลย กับตามท้องไร่ท้องนายามนี้ ไถแฮงก็บ่ได้เด้อพี่น้อง สิล้ม ใส่บ่วงอยู่นี่ไปใส่วะ <coughs> บ่วงเขาใส่หนูนี่ พี่น้อง ข้าวโอ้ยสุดยอดเลย กำลังเหลืองพี่น้อง ประมาณอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งก็ได้เกี่ยวแล้วนี่ อาทิตย์หนึ่งก็เกี่ยวแล้วพี่น้องนะครับบ่รอโดนดอก อาทิตย์หนึ่ง เกี่ยวเนาะพี่น้องเนาะ โอ้สุดยอดอยู่ ถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง ถือว่าโอเคอยู่ ฮวง สุดยอดเลย ถือว่ามันก็สิพอได้อยู่ได้กินอยู่พี่ดอกพี่น้องเนาะ นะครับ พอได้กินอยู่ดอกปีนี้ ถือว่าบ่งามปานใดแต่ว่ามันก็ สุดยอดอยู่ ตะเว็นกำลังสิตกดินพี่น้อง ค่อยค่ำยามแลง แสงตะเว็นกำลังสิลับขอบฟ้า แสงตะวัน กำลังจะลับขอบฟ้า ค่อยค่ำยามแลงเนาะพี่น้องเนาะนะครับโอ้ขอดหนูบ่นี่ หนูก็หลายเด้พี่น้อง อีกบ่กี่มื้อเนาะพี่น้องเนาะนะครับก็คือสิลงลงมือแล้ว บ่ทันได้ยังเขียวๆอยู่พี่น้อง บ่ทันได้สุกปานใด มันยังเขียวอยู่ โอ้สุดยอด แต่ก็สิไคแหน่อยู่พี่น้อง จักสิโชคสิหมานปีนี้ จักสิได้หลายส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะรอให้มันแก่ๆซะก่อน ไคอยู่ มันบ่มีฮวงลูกมันเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวบ่มีลูกข้าวหลาย กับลูกข้าวบ่หลายมีตั้งแต่อันนั้นมัน ก็ถือว่าโอเคอยู่ นาประมาณไร่หนึ่งพี่น้องบ่หลายดอกนาไร่เดียว แต่ว่าฮวงข้าวนี่ เป็นจั่งใดพี่น้อง ฮวงข้าวงามอยู่เนาะ ก็สิพอได้อยู่ได้กินอยู่ตั่วนะครับสำหรับปีนี้ นะครับสิพอได้กินอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งห่วงเขาเนาะพี่น้องเนาะนะครับพาพี่น้องมาเลาะทงไฮ่ทงนายามแลงค่ำๆครับ ครับพี่น้องจังใดจังใดก็ฝากในเด้อพี่น้องเด้อเนาะนะครับ ฝาก เอ่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบ่าวบ้านโพนคนมุกดาหารพี่น้อง อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปแต่ว่าอย่ากดข้ามโฆษณาพี่น้องยามนี้ก็พามาเบิ่งไฮ่เบิ่งนานะครับข้าวเหลืองอลามเต็มไฮ่เต็มนาเนาะพี่น้องเนาะนะครับยามแลงค่ำๆพามาเลาะทุ่งนาพี่น้อง มาเบิ่งข้าวไฮ่ข้าวนา นะครับยามแลงมื้อนี้ เป็นจังใดพี่น้อง นะครับ ถือว่าโอเคอยู่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ถือว่า ไข่เติบอยู่ นะครับถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ <coughs> ครับ พามาเลาะทุ่งนาพี่น้อง มาเบิ่งข้าวไร่ข้าวนา ก็ถือว่า เอ่อพอใช้ได้อยู่ นี่ข้าวเขาพี่น้อง ข้าวเขา เขาเขาก็งามอยู่พี่น้อง เลาะไร่เลาะนาเลยพี่น้องยามนี่นะครับ บ่ทันได้เหลืองปานใดนะครับบ่ทันได้พอเกี่ยวพี่น้อง แต่ว่า มันก็สิพอดีแล้วล่ะนะครับอีกบ่กี่มื้อก็สิพอได้เกี่ยวแล้วอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งข้าวเบิ่งน้ำแล้วก็อีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็คือสิได้เกี่ยวแล้ว โอ้เนาะ ถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง ถือว่าสุดยอด เหลืองเลยพี่น้องเดี๋ยวทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ พากันเหลืองเขาก็ได้ หูหนูมีหูปูหูปลาพี่น้องเอ้ย เนาะ มีหูหนูมีหูปูหูปลา ฮ่า ก็ฝากในเด้อพี่น้องบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อละนะครับฝากเบิ่งในครับผม ฝากช่องบ่าวบ้านโพนคนมุกดาหารในพี่น้องเนาะนะครับ จังใดจังใดก็จะเฝ้าทีมเฝ้าปลากันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ไปเบิ่งให้กันในเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่นะครับ แล้วก็ ก็เบิ่งโฆษณาให้พร้อมพี่น้องเนาะนะครับอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำนะครับผม กับทั้งช่องบ่าวบ้านโพนคนมุกดาหารนะครับ ครับคลิปนี้อ่าสิไปซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับขอบคุณหลายๆนะครับผู้ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจนะครับ กับทางช่องบ่าวบ้านโพนคนมุกดาหารพี่น้อง มาเว้ามาคุยกัน นะครับ หรือว่าให้การสนับสนุนนะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ตอนนี้กำลังเก็บเหรียญอยู่พี่น้องเนาะนะครับกำลังเก็บเหรียญอยู่จังใดจังใดก็ฝากนะเด้อพี่น้องเด้อนะครับฝากพี่ ฝากน้องนั่นก็แล้วกันนะครับ กลับพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อืมเนาะ จังใดจังใดก็ฝากนะเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้แน่เนาะครับเนาะ